สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่น้อง วันนี้ค่ะมากินขนมจีนน้ำกันเบิ่งพี่น้องเบิ่งให้เบิ่งเบิ่งกัน มากินขนมจีนน้ำกันพี่น้อง กินขนมจีนด้วยกันค่ะวันนี้ ไอ้นางทำขนมจีนน้ำยาป่าแต่ยังไม่มีตีนไก่ตีนไก่หมดตั้งตอนตอนเย็นนะ ให้พี่น้องมากินน้ำกัน จะเบิ่งที่เราพี่น้องพักเนี่ย พักนี่พักหลังบ้านค่ะพักอีตูหลังบ้านนะคะ ไอตูหลังบ้านพี่น้องอันนี้ก็เก็บมาจากเพชรบุรี แต่ถั่วงอกได้ซื้ออยู่นะคะ เมย์กินเมย์กินอร่อยไหม ใส่ผักเยอะเมย์ใส่ผักเยอะ บอกงดหนู เอาไปส่งมันทุกชุดหน่อยเดี๋ยวมันกินเผ็ดได้ป่ะนด
อืม
นดกินเผ็ดได้ป่ะ
อืม
เอาไปส่งมันสักชุดหน่อย มาพี่น้องมาบาดเนี่ยมา มากินน้ำกัน
อร่อยมาก
อร่อยมากอร่อยไหม
อร่อยมาก
จริงเหรอ มันจะโกหกแม่นะ
พูดจริง
เอาไปเก็บในตู้เย็นทำไมเนี่ย
ไม่รู้หนูคิดว่าไม่ใส่ หนูว่ากินหนูก็กิน
พาเขากินนะเขากินเป็นเบิร์ดทุกอย่างพี่น้อง ตอนนี้แล้วเนี่ย เด้อพี่น้องเด้อมากินขนมจีนน้ำกันมาเนี่ย อืม
อ่ะแม่ แม่ทำเป็นด้วยเหรอ
อืม
แม่ทำเป็นด้วยเหรอ
จริงเหรอ กินข้าวไปคุยไปกันนะพี่น้องนะ
แม่แม่ทำเป็นข้าวตาหน้าตาไหม
ให้เป็น
โอเค
มึงพี่น้องพี่กรอ แม่กิน เออ เขามาอยู่บ้านเราเขากินเป็นเบิร์ดทุกอย่างพี่น้อง แต่นาย กินทอดปนกุ้ง เอ้ยแต่นายพี่น้องเลย สำหรับคนอีหยังมาอยู่ประเทศไทยกินเป็นหมดทุกอย่าง
อืม อร่อยมาก
เค็มไหม เค็มไหม อืม มาพี่น้องมา กินน้ำกันค่ะ
อร่อยมาก
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ
อ่าทำไม่หน่อย ใช่ดีไหมยายป้า ไป
อืม
ไปเนี่ย
ไปไปเดี๋ยวก็ได้ แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ ไปตัว
ขอลืม ไม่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  ไม่ ไม่ได้ ไม่
ตายอยู่บ้านไปก่อนตายหน่อยไป
ไม่ตอนไม่อยู่หลังบ้าน
ไปช่วย ไปช่วยมาใกล้นิดนึง
นี่ไม่เอาไหม
เมา เปิดเปิดไม่ได้หรอก
แซ่บนะคะพี่น้อง
นี่เราจับนะ
พี่น้องกันได้อพี่น้องเด้อ อืม อืม แซ่บดีค่ะ